สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ เสียงธรรมนำใจครับ ในวันนี้เราจะมาสนทนากันถึงหัวใจสำคัญที่สุดของการตรัสรู้ และเป็นธรรมะแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ นั่นคือ อริยสัจสี่หรือ ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ซึ่งเป็นความจริงที่จะนำพาเราให้เข้าใจชีวิต และชี้ทางไปสู่การพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงครับ ความจริงประการแรกที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็น คือ ทุกข์ครับ ทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ พระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้ว่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ การเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ การตายก็เป็นทุกข์ การต้องประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พูดโดยย่อแล้ว การยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นตัวเรา ของเรา นี่แหละคือตัวทุกข์ การยอมรับว่าชีวิตนี้มีความทุกข์เป็นธรรมดา ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการมองเห็นความจริงตามที่มันเป็น เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นหาทางแก้ไขได้อย่างถูกต้อง เมื่อเรารู้จักทุกข์แล้ว ความจริงประการที่สองคือ สมุทัย หรือเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าต้นตอของความทุกข์ทั้งมวลนั้นมาจากตัณหาครับ คือความทะยานอยาก ความปรารถนาอย่างรุนแรง ซึ่งมีอยู่3อย่างด้วยกัน คือ กามตัณหา คือความอยากในกามคุณ อยากได้รูปสวยๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอมๆ รสอร่อยๆ สัมผัสที่นุ่มนวล ภวตัณหา คือความอยากมี อยากเป็น อยากให้ตัวตนนี้คงอยู่ตลอดไป วิวตัณหา คือความอยากไม่มี อยากไม่เป็น อยากให้บางสิ่งบางอย่างพ้นไป หรือความไม่อยากมีตัวตน ตัณหาเหล่านี้เองที่ผลักดันให้เราแสวงหาวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆไม่สิ้นสุด เมื่อได้มาก็ยึดติด เมื่อไม่ได้ก็เป็นทุกข์ เมื่อสิ่งที่ได้มาเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นทุกข์ มันคือต้นเหตุที่ทำให้วงจรแห่งทุกข์หมุนต่อไปไม่หยุดหย่อนครับ แต่ข่าวดีก็คือ พระพุทธองค์ทรงค้นพบความจริงประการที่3นั่นคือ นิโรธ หรือความดับทุกข์ นิโรธคือสภาวะที่ทุกข์ดับไปโดยสิ้นเชิง เพราะสามารถดับตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้แล้ว สภาวะนี้คือพระนิพพานครับ เป็นความสงบอย่างยิ่ง เป็นความสุขที่แท้จริง เป็นอิสรภาพสูงสุดที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในกองทุกข์อีกต่อไป การที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าทุกข์ดับได้นี้ เป็นการให้ความหวังและกำลังใจแก่พวกเราทุกคนว่า เราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริงๆ และสุดท้าย ความจริงประการที่ 4 คือมรรคหรือหนทางปฏิบัติที่นำไปสู่การดับทุกข์ นี่คือภาคปฏิบัติครับ คือข้อปฏิบัติที่เราต้องลงมือทำเพื่อจะไปถึงนิโรธ พระพุทธองค์ทรงวางหนทางไว้ให้เราแล้ว เรียกว่า อริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางสายกลางไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือ